ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ่อ T N Channel นะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ใน map Fish Game วู้วู้ วู้วู้วู้ map นี้นะครับผมเป็น map แบบโอ้โหแบบ โคตรดังเลยนะครับ ดังมากเลยนะ เออ ใครแบบไม่ได้เล่นนี่คือโคตรพลาดเลยนะครับเพราะ map นี้นะเพราะเป็น map แบบ เออคืออะไรนะ A I O U อ่ะนะคือแบบมันเป็นการละเล่นของคนเกาหลีนะ คนไทยก็ เล่นนะครับ แต่มันจะเรียกว่าอะไรนะ อ่า หนอนจราจร เออ ใช่ไหม ต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่ น่าจะใช่แหละนะครับนะ ก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมนะ อีกกี่นาทีเนี่ย อีกสี่สิบ นาทีนะครับ โอ้ย เดี๋ยวนี้ผมจะแบบโชว์นะ โชว์เทพนะ ผมจะนำหน้าเพื่อนให้ดูนะ เออ ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวโชว์เลยโชว์ ผมจะแบบไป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 ถึงคนแรกอะ่ะ เออ เว้นแต่อย่าจะเจอบั๊กหรือเจอโปรแค่นั้น เจอโปรบ่อยละ เออ เราต้องไปในที่โล่งๆครับ มันจะได้ไม่มีใครตามเรามา มันดูโล่งตาดี ไปที่คนเยอะๆมันไม่ดีนะครับ เวลา สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ไป
Wanna be a friend of me, you making up lies while I'm getting all the penalties. I wanna talk about this without talking to an enemy. I've been broken
เอ้ย จะนำอยู่แล้ว
in these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah. I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. Want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back.
โอ้โห ไม่นำโหเกินไปกระดา นี่มันมีแบบด้านบนมันจะมีบอกด้วยนะครับว่า ให้เดินได้แล้วก็หยุดได้นะครับ เนี่ยเนี่ย เอ้า เอาตายเฉย เอาเฮ้ยเกินไปเปล่าชาย ชายเกินไปเปล่าชายโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ มันไม่ได้นะครับ ผมก็เดินตามไอ้สัญญาณที่เขาบอกอะโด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 มาอีกตาหนึ่งแล้วกัน ตานี้ผมขอแก้ตัวใหม่นะครับ เออเออเจ้าพูดไม่เพราะกันเลยนะเนี่ย ไอเด็กบ้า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 เด็กเชี่ยโอ้ยพูดไม่เพอกันเลย เฮ้ย นี่มันไมกี้ เอ้ยไม่ใช่ สีผมเหมือนเลย เดี๋ยววันนี้จะไปดูซีรีส์ต่อนะอนิเมะที่ผมชอบดูมากเลย ไอ้อะไรนะโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ แนะนำให้ดูนะ เออ มาเข้าสาระเกมดีกว่านะ จะพูดทำไมในเรื่องนี้ หรือว่าเราขายของให้เขาแล้วกันนะ คือมันก็เป็นการ์ตูนที่ผมชอบแบบแนะนำให้คนมาดูจริงๆแต่คนน่าจะเคยดูแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรารออีกสามสิบวินะครับนะ อีกสามสิบวิเราก็ได้ไปเล่นแล้ว ผู้ชมครับรู้ไหมครับว่าผมมี TikTok ด้วยนะ นะ ผมมี TikTok ด้วย คือ TikTok ผมเนี่ยก็อยู่หน้าโปรไฟล์เลย ไม่ใช่ดิ ไอมันอยู่หน้าเฟซไอ YouTube ผมเนี่ยอยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับนะ ก็ใครกดเข้ามาก็ดีใจด้วยนะ คุณมาถูกช่องแล้ว คุณมาในช่องที่ถูกแล้วล่ะผมว่า เพราะนี่เป็นช่องที่จะทำให้คุณนั้นนะครับ ไม่ได้ผมจะเอาอยู่เอาจริงนะ อันนี้เป็นตาสุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วนะครับ อะไรอะ อะไรคือเก้ามม เก้ามิลลิเมตร เออ เก้ามมเก้ามิลลิเมตรไงปะโตนายตกคณิตเปล่านาย นายไม่เคยเรียนเหรอเรื่องเซนติเมตร เมตร ไม่เคยเรียนเรื่องระยะทางเหรอ สวัสดี พิมพ์ได้ไงวะเนี่ย
Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies while am I getting all the penalties? I wanna talk about this without talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings,
โหดเกินอันนั้นน้องๆ
I don't wanna cheat,
แต่เป็นน้องผม
I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. Want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back.
โชว์เข้าแน่นอนนะ มันร้องอะไรอ่ะ มันพูด A I U อ่ะ A I A อะไร A R O U โอ้มันเร็วมาก เร็วมากแล้ว เราต้องมาเล่น เฮ้ยเดโดไอ้นำหน้าตายแล้ว เออเอ้ย โอ้ยถ้าผมไม่หยุดเมื่อกี้คือผมตายนะ
Running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about this without talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna
เชโด
I don't wanna crash land like an airplane. Want you back, but when you
ผมเข้าได้แล้วคุณผู้ชมค่ะไม่อยากจะโม้
back, yeah, times were hard.
เราปีนต้นไม้เล่นกัน ต้นไม้มันปีนได้ใช่ไหม ได้ได้ได้ผมเห็นคนเขาปีนกันอยู่ เข้าทางไหนวะ ขึ้นทางไหน ทางนี้เหรอ ขึ้นทางไหนอะวัยรุ่นวัยรุ่นขึ้นทางไหนวัยรุ่น เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น มันขึ้นทางไหนครับวัยรุ่น ไม่ขึ้นแม่งละ เฮ้ย พูดคำหยาบตบปากเลย โอ้โห อีกกี่นาทีเนี่ย อีกยี่สิบสองวิ เออคนเดียวอีกคนเดียวเอ้ย
Out of breath, I've been running out of energy.
เฮี ยโคตรโหด
Telling all your friends you don't wanna
เอ้ ยพูดคำหยาบแล้ว
up lies while am I getting all the penalties?
นี่มันระดับ
I wanna talk about this without talking to an enemy.
โอ เอ
I've been broken down like my food in my stomach.
อ ยินดีด้วย
Hating these feelings, but act like I love it.
ไป
I don't wanna cheat, nah. I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back.
โอเค ผมจะเล่น ตานี้นะ ผมบอกเลยว่า
Yeah, times were hard.
ผมเนี่ยจะเล่นแบบ ราชา ผมต้องนำหน้าให้ได้ ผมบอกเลยตานี้ ทำไมมันหันอย่างเงี้ย มันหันตามที่เราหมุนใช่ไหม หมุนไปทางนี้มันก็หันไปทางนี้ โอ้โห สุดยอดไปเลยลูกพี่ กระโดดรอเลยเฮ้ย กระโดดรอเลยเฮ้ย ไม่ไหนผมบอกตาเมื่อกี้ตาสุดท้ายไง เออช่างช่างช่างมันเถอะ หัวแตก หัวแตก
Hey, running out of breath, I've been running out of energy.
หัวแตก หัวแตก
Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies while am I getting all the penalties?
หัวแตก
I wanna talk about this without talking to an enemy.
หัวแตก
I've been broken down like my food in my stomach.
หัวแตกคน เดียว
Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah. I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane.
หัวแตก
I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard.
หัวแตก อุตานี้คือเจอแต่เทพทูอ่ะ คือแบบเริ่มโหดๆกันแล้วนะ หัวแตก หัวแตก แตกสามว่ะ หัวแตก
Hey, running out of breath, I've been running out of energy.
หัวแตก
Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies while am I getting all the penalties? I wanna talk about this
อื อเป็นไง
to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach.
ไม่
Hating these feelings, but act like I love it.
ทำไมหน้าเป็นไง วะ
I don't wanna cheat, nah. I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane.
เหลือใคร โอ้เหลือเยอะอยู่นะเนี่ย
I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back.
คนนั้นท้ายสุดเดี๋ยวผมจะดู ผมจะพามาดูไอ้คนท้ายสุด
Yeah, times were hard.
นะ มาดูคนท้ายสุดเล่น ผมออกไปแล้วผมจะตายไป ลองไหม ผมจะลองเดินออกไปแล้ว จะลองไปขยับ มันตายไหมคุณผู้ชม ตายนะ น่าจะตายแหละ ไม่ทำดีกว่า โอ้โห อยู่ไกลๆนู่นเวลา ยี่สิบสามวิ มันเข้ามาได้ไงวะเนี่ย มันเป็นสล็อตหรือเปล่าเฮ้ย อ่า
Hey, I'm running out of breath, I've been running out of energy.
<laughs> อย่างชอบเลย
Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties?
มาครับอีก เจ็ดวิโอเค
I wanna talk about this without talking to an enemy.
ก็ พอแล้วแหละเออเดี๋ยวคลิปมันจะ
I've been broken down like my food in my stomach.
ยาวนะโอเค สำหรับคลิปนี้
Hating these feelings, but act like I love it.
ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และ
I don't wanna cheat, nah, I want fair play.
กดแชร์ ช่องของเราด้วยนะครับผม
I don't wanna crash land like an airplane.
สำหรับ คลิปนี
I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back.
้ สวัสดีครับ บ๊าย บาย
Yeah.